I'm feeling high.
Yeah. Ha.
I'm feeling high.
ฮอตเหรอ ได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอ้ฮอตเหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น
เออพี่หนาว โอ ดูดิทุกคน
top เหรอ Pop star everybody try to be that hustler ฮอตเหรอ ไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอฮอตเหรอ
มาจะตีมาดวลกันดีกว่า
ได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ
แต่ลองไอ้มีดแรงป่ะ แรงป่ะ
Pop star everybody try to be that hustler ฮอตเหรอ ไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอคุยอะไรกันนะไอ้สัตว์ไม่มีคลาสมึงไม่มีสักพวกเด็กวัดชอบเดินมาดักทำเด็กฮิปฮอปเดินไม่ถนัดอวยมึงอวยกันเกินไปหนัก อวดรวยอวดแต่ธนบัตรดูรวมๆแล้วนายแม่งใช่เหมือนเศรษฐีใหม่
โง่
ไอ้ท้าพี่
ที่ไร้ระดับ
อะไรพี่มันได้คืนละ
พี่กูอยู่ไหนวะ
ทักว่าเสี่ยวมึงไม่ต้องวีนเกียวมันเลื่อน
มันได้คืนไปแล้วพี่
พี่กู
มึงไม่
มันได้คืนแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
ต้องปีนช่วยอะไรผมอยากได้ใหม่ช่วยรีบๆไปให้ไกลส้นตีน
อย่างโง่
อยู่กับเพื่อนกูไม่ต้องสกรีนอยู่แค่เพื่อนกูไม่ต้องลีนหยิบเลย
ไม่ไม่ ได้ได้คืนก็จริงกูไปในหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
เพื่อนกูไม่ต้องซีนพาขึ้นที่สูงแบบไม่ต้องปีนลงไป
มากูไปคิวไปฟังเขาเขาสวนแตกไอ้เหี้ย
มันวิ่งตามกูไม่ทันอ่ะ
ดีไอสัตว์พวกเอื้อนเป็นเสี่ยวออกไปจากเลน
โอเคหนึ่งสองเข้ามาตัวแดงจะตาย
ทำเพลงเอาใจแว้นใส่ auto-tune พวกแม่งอย่าง lame ย้อนไปสิบปีก่อนสไตล์มึงชั้นต่ำ
ไอ้ไฟมันโดนไหม
that's the shame
ตาย
คิดว่าใหม่เรดบิทเขาทำมาก่อนไอสัตว์
หัวหนึ่งโอ้โหกูสะบัดโดนหัวมันด้วย
the same กูไม่เที่ยวไปด่าคนอื่นว่าไม่
ข้างบน
โอ้ยเฮียเขาให้สะบัดระยะใกล้พี่สะบัดระยะไกลสุดยอด
ทำเงินจากเพลง ไม่ใช่ฝ่ายธรรมะกูไม่ใช่พระกูไม่ใช่เณร
ธรรมดาเฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะ
มึงคงคิดว่าหล่อ
ยังไม่เห็น
เดี๋ยว
ถ้าไม่
คนเลย
แจกไว้เต็มเต็มแบบเนี่ยประมาณหกร้อยลำ
ได้พ่อมึงก็แค่เดนไหนอะพวกกระจอกที่บอกจะไล่กูออกให้ไปจากเกม
แล้วเดี๋ยวกูไปละ
นี่ไง
ฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเห
เฮ้ยกูเดินไม่ออกเฮีย
อ่ะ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 
รออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ pop star everybody try to be that
ได้เพชร มาแล้ วอ่ะ
แจกเพชรแจกเพชร
hustler ฮอตเหรอไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ pop star everybody try to be that hustler ฮอตเหรอไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอคุยไอ้เหี้ยใหญ่พูดพูดไปแม่งก็เหนื่อยที่มึงทำมันไม่กูดด่าไปแม่งก็เปื่อย
ไอเตอร์ติดรถ
มันเลยมา
แม่งคงคิดว่ามันเท่ก็ไปเทนแบบเหี้ยๆเดี๋ยวก็
ไปไหม
ดูตัวละคร
โยกเดี๋ยวก็เย่ย่อกันลงไปเตี้ยๆคิดว่าหล่อเหี้ยแค่นี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ยมึงเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
กระเป๋าด้วย เพื่อนเราตัวละครป่ะ
คนละรันกันวะไอ้น้องมึงมันแว้นจังวะไอ้น้องอยากจะแทงจังวะไอ้น้องพวกมึงมันแก๊งสวะไอ้น้องโทรหาเพื่อนก็เอาแต่ฟ้องเล่นหูเล่นตาจังหวะจะร้องเอื้อนไม่เน้นกูเน้นแต่คล้องมึงอาจจะเห็นกูเมาแต่พร้อมทำท่อดังทำพ่อมึงเหรอทำแล้วปังปังพ่อมึงเหรอสันดานต่ำตามพ่อมึงเหรอทำให้ควันดำทำพ่อมึงเหรอไฟเลี้ยวพังทำพ่อมึงเหรอโชว์พลังทำพ่อ
แม่งโนเนียเด๋โนเนียเดเออ โอ้โนเนียเนีย
รับคุมอะไร
มึงเหรอไม่ยอมฟังคำพ่อมึงเหรอมึงไม่น้อมนำคำพ่อมึงเหรอฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอต
เฮ้ย เรานัวกันดีกว่าวะ
เฮ้ยแม่
เหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ pop star everybody try to be that hustler ฮอตเหรอไม่รู้จัก
โอ้ใคร ตายไว้เฮียในโพสต์อะโคตรกะโหลกอะเฮีย
ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรอโดนกันไปกี่ช็อตพวกนายอะช็อตเหรอฮอตเหรอถ้าเป็นไม่รู้จัก
เอาดิเอาดิยิงดิเฮียผมทำอะไรได้แค่ผมทำได้แค่นี้โอ้เหยียดแม่ฟันดิฟันดิ จ้วงดิ โอ้โห
don't give a fuck เหรอช็อกเหรอไพ่ที่จั่วในมือเมื่อกี้คือป๊อกเหรอ
อู้หูพูดตับ
เอ้าลืมถอดกระเป๋าว่าพี่ชาย